เกิดเรื่องจนได้พี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี้นะสาวสร้างแม่น้องจั่นโทรมา ตั้งแต่ตอน 5 ทุ่มนะ โทรมาไห้กระซือกระสืดว่าสิฆ่าตัวตายว่าซั่น สิกินยาเบื่อหนู โทรกลับไปกลับมาสุดท้ายได้กินอีหลีป้าลุงเอ้ย ตี 3 เพิ่นโทรมาส่งโรงพยาบาลว่าซั่น ตอนนี้ยังติดต่อบ่ได้ เมือนำเอาหลานสาวพี่น้องเอ้ย นั่งไห้อยู่หน้าบ้านจนตาตูบตาโป ได้ข่าวแม่ โดย บายดีป้าลุงลูก โอ้ย โอ้ย ทางนั้นก็พากันปรึกษากัน และนั่งนำแม่ใหญ่พุ้น
อยู่เฉยๆ ลูก อยู่เฉยๆ พ่อฝากเงินไป คันว่าเขาบ่ได้ก็ให้เขาไปเอา
คันว่าอันพังเบิ่งป้าลุงเอ้ย ยังติดต่อบ่ได้ ตอนนี้ล่ะติดต่อได้กะ ถ้าอัน <coughs> ถามรายละเอียด ถ้าว่าเพิ่นอาการหนักกะ แม่น้องเดือนสิลงไปเอาป้าลุงเอ้ย เพราะว่าเฮาก็มีบัตรสปอร์ต
ขวัญ
แล้วว่าสิอัน พากันอันออกเงินกันป้าลุงเอ้ย เฒ่าแม่ บ่าวขวัญ แล้วก็แม่ใหญ่เนาะ สิลงไปเอา ก็บ่ถิ่มบ่ปาแล้วป้าลุงเอ้ย ดีหรือชั่วกะ
ดีหรือชั่วก็ยังเป็นน้องอยู่คือเก่านั่นแหละ
โทรมาเมื่อคืน เพิ่นส่งข้อความเสียงมาเมื่อคืน ตี 3 ส่งข้อความเสียงมา แม่น้องเดือนจนใจสิขาดป้าลุงเอ้ย ฟังนำกัน
ปุ้ยเด้อ คันบ่เห็นเอื้อยแล้วมึงเบิ่งหลานเด้อ เบิ่งอีจักจั่นเด้อ คันบ่
เพิ่นส่งมาอันแบบว่า เพิ่นสิลาหั้นแหละ เพิ่นห่วงแต่น้องจั่น เพราะว่าลูกสองคนน่ะอยู่นำพ่อ ออกน้อง ออกลูก เฮาก็จนบ่จักแนวเลย อันได้อันฟังข้อความนี่ป้าลุงเอ้ย โทรหานำ นำโทรหาทั้งผัวทั้งเมีย
เอื้อยบ่จักห่วงไผนะ อยู่ไปเอื้อยก็ทรมานเอง คิดว่ามันสิดี มันก็บ่ดี
เฮาบอกเพิ่นว่าให้คิดใส่ลูก ให้คิดใส่ลูกหลายๆ สิถิ่มสิปาลูกบ่วะ ให้ห่วงลูกหลายๆ เพิ่นละว่าบ่จักห่วงไผ ตอนนี้นะทรมานแฮง เฮาก็บ่ฮู้ว่าเกิดหยังขึ้นป้าลุงเอ้ย กับเพิ่นมีปัญหากันระหว่างผัวกับเมียหั้นแหละ บ่ฮู้ว่าปัญหาเรื่องหยังเนาะ สิเป็นเรื่องเงินบ่ หรือว่าเรื่องใด เฮาก็บ่ฮู้นำเพิ่น เพราะว่าตอนเพิ่นลงไปเพิ่นก็มีปัญหาในครอบครัว ก็คือว่าแหละ อยู่ใกล้กันป้าลุงเอ้ย เฮ็ดผิดแน่พ่อแม่ก็บอก แล้วก็ฮ้ายกับพ่อฮ้ายกับแม่ เพิ่นก็เลยไป เพิ่นกำลังอยากฮ้ายเนาะ ไปก็บ่ทันพอเดือนพอดาวดอก เป็นแนวนี้มาก็คือเห็นนี่แหละ พ่อแม่ก็อดห่วงบ่ได้ พากันมานั่งก็โซอยู่ เพราะว่าเฒ่าแม่ไปบอกว่าโทรมาหาแม่น้องเดือน ว่าเพิ่นกินยาเบื่อหนูว่าซั่น เฮาก็บ่จักแนว ได้แต่แชทปลอบใจเพิ่น โทรเพิ่นก็บ่ฮับป้าลุงเอ้ย พิมพ์เป็นข้อความก็เลยบ่ได้เอาให้เบิ่งเนาะ สิเอาแต่ตอนที่เพิ่นอัดเสียงนี่แหละ เพิ่นว่าสิกินยาเบื่อหนูว่าซั่น เฮาก็แชทเว้าให้ฮู้จักห่วงลูก เจ้าบ่ห่วงบ่ แนวนั้นแนวนี้ เว้าหลายป้าลุงเอ้ย
กินยาเบื่อหนูไปแล้ว
อันนี้เป็นเสียงผัวเพิ่น
มันสิรอดหรือบ่รอดล่ะ
โอ้ กินยาเบื่อหนูเบิดแล้ว จักสิรอดบ่รอด อันนี้เป็นเสียงของผัวเพิ่นป้าลุงเอ้ย แล้วผัวเพิ่นก็ไปนำหารถบัดนี้ เฒ่าแก่เพิ่นก็พาไปโรงพยาบาล แล้วก็ตอนนี้ยังติดต่อบ่ได้ น้องจันอีต้นแต่ลูกป้าลุงเอ้ย จักสิเฮ็ดแนวใดคือว่าหั้นแหละ ถ้าเป็นหยังมากับป้าลุงเอ้ย ลูกก็สองคนอยู่พุ้นเนาะ จั่งมาพากันอุกอยู่ ก็คือว่าแหละ พี่น้องก็บ่หลายทางน่ะ ใกล้ทางน่ะ เขาไอ้แบะ เขาอันเอื้อเบ้าบ่ใกล้บ่แถวนั้น
บ่แหละ
กรุงเทพฯลงมาโคราชมันขี่รถ 2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
มาอยู่พี้ลงไปมันขี่รถ 3-4 ชั่วโมง แล้วก็
เดินคันได้โทรติดแล้วสิถามว่ามาคือบ่มา แล้วเลขบัญชีมา เดี๋ยวสิส่งมาให้แล้วให้มา
สิส่งเงินไปให้มาว่าซั่น ถ้าว่าบ่มีเหื่อมีแฮงมาบ่ไหวก็เฮาสิลงไปเอาพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาก็มีบัตรสปอร์ต เฮาน่ะไปง่ายมาง่ายอยู่ จักสิเฮ็ดแนวใด ตื่นมาก็พากันมาปรึกษากัน มาเต้าโฮมกัน ตั้งแต่ตี 3 พู้นพี่น้องเอ้ย น้องจันตื่นมาก็นั่งไห้ตาตูบตาโปเป็นได้ยาย
แม่นสิหายปานใดก็คันเป็นแนวนี้มาแล้วก็ อยากให้มามื้อนี้โลด
แม่นหั้นแหละใจพ่อแม่ เฮาก็บ่ฮู้สาเหตุว่าเป็นหยังกันแน่มีแต่เพิ่นแชตมาเว้าให้ฟังว่า ผัวตีปะลุงเอ้ยกลางค่ำกลางคืนก็ปลุกมาตีว่าซั่น ลูกก็ทั้งว่าสองคน เห็นเพิ่นแชตมาเมื่อก่อนนะว่านางว่าซั่น
เป็นห่วงแต่ลูกและสิเฮ็ดอยู่สิเฮ็ดจั่งใด
เอื้อยอยากย้ายงานเพิ่นว่า
มีแต่ขึ้นเนาะ
ผัวน่ะบ่อยากย้ายอยู่นะหันน่ะมันสบาย หากเพิ่นน่ะอยากย้าย เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เงินเดือนน่ะสาวสร้างน่ะได้แต่เงินเดือนผัว ได้เงินเดือนผัวน่ะเดือนละ10,000บัดนี้ข้าวก็ซื้อกินเองกับคงกับข้าวอิหยังซื้อกินเองเบิด ลูกก็คือว่าหั่นแหละ ยังน้อยบ่เป็นเวียกว่าซั่น
โอ้ยของเด็กน้อยเฮ้ย
บอกก็บ่ฟังว่าซั่นก็คือว่าแหละเด็กน้อยเนาะ
ใจกับใจใหญ่ลูกก็ได้ถ้าใจบ่ใหญ่ก็ไปแต่ตัวเองแค่ก็ใหญ่สำนั้นแหละ ป้าพ่อแม่ก็สิบ่ทิ่มติแต่เตี้ยโตก็ยังใหญ่
เอามันหลีก
แม่นความอยากหาย
เดี๋ยวคนไปเบิด
หายพอแล้วก็คนปึงๆไปพี่น้องเอ้ย
เป็นไปเบิ่งเขาน้ำปลาไผไปเฮ็ดเมียนเขาบ่ไปอยู่ในไผไผก็หนักใจและกินข้าวเฮ้ยเล็กน้อย
น้องจันนี่เพิ่นก็มาผากอยู่นำเฮา ก็คือว่าแล้วพ่อใหญ่แม่ใหญ่ยังปะลุงเอ้ยจึงได้กับเพิ่นก็อยากอยู่นำพ่อใหญ่แม่ใหญ่ผู้แลหลานก็ บ่ว่าไผแหล้ว
แม่วิทย์แล้วก็เมื่อแล้วเมื่อนำแม่ใหญ่แล้วเฮ้ย
แม่ไปวิทย์แล้วก็มาอยู่นำแม่ใหญ่ เพิ่นก็โทรมาหาเฮาคุมื้อดอกมาเว้าให้ฟังปะลุงเอ้ย มื้อก่อนน่ะก็โทรมา ว่าอันผัวตี เมื่อคืนนี่โทรมานี่นักเมื่อคืนนี่ฮ้องไห้ เฮาจนบ่จักแนวเว้านำ กระจื้อกระสืดว่าสิกินยาเบื่อหนู เฮาก็เว้าเบิดซุอันซุแนวให้ห่วงลูกไผสิเบิ่งลูกอย่าเป็นหยังมาไผสิเบิ่งไปอยู่บ้านเพิ่นแนวน่ะแฮงคักแล้ว ไผสิเอาลูกจะมาแนวนั้นแนวนี้เว้าหลาย
ใจผัวตี
บ่จักห่วงไผว่าซั่น
หาเงินสิไปก็บ่มีหาเงินสิมาก็บ่ได้
แม่นนั่นแหละคนมันจนมุม
มันจน
คันว่าสิโทรหาพ่อแม่ผัดในใจผัดคือจะอยากให้พ่อแม่คือว่าแล้วคนใจใหญ่ปะลุงเอ้ยน่ะสาวน่ะกะ
หายพ่อ อยากให้พ่อแม่ แต่บ้านนี้พ่อแม่ก็ว่าบ่เป็นแหละแนวใดก็สิ
ป้าบ่ได้แหล้ว
ป้าบ่ได้
ลูกเนาะ
แนวใดก็เอามา
เดี๋ยวความเห็นให้เอง
อืม
มีแต่พยายามโทรหาเพิ่นตอนนี้นะ
นั่นแหละโทรติดเพิ่นก็บ่ยากดอกยังโทรบ่ติด
จักเป็นจังใดปะลุงเอ้ย
พุ่นแล้วพังมึง
เห็นนั่น
8-9โมงพุ่นแล้ว
โทรติดแต่กับ
ลงไปได้กับถิ่นบ่ได้โทษ
เห็นมีเฒ่าแก่
คันสมความเว้าว่าขาตีอลีกะสิเอามาแหละ
เพิ่นแชทมาว่า เห็นเพิ่นแชทมาว่าตอนนี้นะส่งไปโรงพยาบาลปากซ่องว่าซั่นโรงพยาบาลนานาอิหยังจักอย่างนี่แหละแม่น้องเดือนก็อ่านบ่อยากเป็นปะลุงเอ้ย น่าจะเป็นโรงพยาบาลใหญ่เนาะเพิ่นก็สิเอาไปล้างหั่นแหละล้างท้องล้างไส้อิหยังจักอย่างนี่แหละถ้ากินสารเข้าไปก็ ตอนนี้ก็พยายามติดต่อก็ยังติดต่อบ่ได้เพราะว่าตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่ฮะก็6 โมงปลายถ้าเพิ่นว่า ถ้าเพิ่นแข็งแรงออกมาก็น่าจะอยู่ในห้องเนาะน่าจะพัวเพิ่นเฮ็ดงานหรือว่าถ้ายังอยู่ในโรงพยาบาลก็หรือว่าแบตเบิดอิหยังจักอย่างนี่แหละ เผื่อใจไว้หั้นแหละบ่เป็นหยังดอก
เป็นหยังดอกได้ยินว่าแค่แน่แล้วว่าซั่นแต่มีแห้งอยู่แต่โทษถามว่าเพิ่นสิมาหรือบ่มาหั้นนะ แต่ว่ารออยู่
เออมาก็ดีหั้นแหละ
รอโทรติด
ขากันตีนี่ก็ให้มา
ฟังทำงานใส่เขา
อืม แต่ก็มาถ่ายอยู่บ้าน ยุบหนึ่งไปจากมา
คันว่าผัวบ่มาก็ให้มาแต่เมียเนาะ
อืม
เอาลูกมา
เอาลูกมาเลย
มันก็เห็นบ่เนี่ยปานใดดอกเขาว่าอยู่กับบัวก็ได้มันประชดพ่อแม่ซื่อๆ
คันว่าผัวอั่น คันว่าผัวบ่ให้ลูกก็เอามาผู้หนึง
ในโทรศัพท์ก็ได้ เห็นพ่อแม่หวงเขาได้ประเทศประชดใช้โทรศัพท์ก็ได้
ผู้น้อยอัน หมออันหมอน้อยนั่นละบ่าวเราห่วงแฮงแล้วยายเราบ่ให้เอามาเขาละสาวมาก็ให้เอามาแต่อีแค้น
มาก็ห้องไห้แล้วเฮ้ยมันจังหน่อยมันไปตัวที่ตัวแดน
มากยานะพ่อมันอยู่ได้
มันมาอยู่บ้านดี
มันอยู่นำพ่อมัน
ผมหามากมันยังอยู่นำก็แล้วแต่
เอาแต่ผู้ให้มา
ถ้าได้สร้างมากมันจะมาเบิดแต่ลูกมัน
อืม มันอยากจงเมียนกับมันแล้วแต่มันอันนั้น
เขาตัดสินมาได้แต่ลูกเขาเอากัน บอกใจสร้างมาฮอด
อืม อืม
หลานมัน
เออเออ
นั่นน่ะจะพาปะหายว่าสิ
อีหลาบ่ไปไสเลยนั่งอยู่นี่แหละมันมีสัญญาณนี่จักหน่อยพยายามโทรคันติดกะ ให้เรามา บ่มีเงินค่ารถค่าล่างกะสิออกกันมีอันบ่าวควันเฒ่าแม่แล้วก็แม่ใหญ่ปะลุงเอ้ย เพราะแม่ เฒ่าแม่น่ะเป็นเอื้อยกกของน้าสาวสร้างเป็นอันเอื้อยกกของอันแม่สาวจันบ่าวควันน่ะเป็นน้องไส้หละปะลุงเอ้ย มีสามเอ้ยน้องนี่แหละลูกพ่อใหญ่แม่ใหญ่กะ แล้วก็ยายสิออกซอย เงินเก็บทั้งหมดในชีวิต <laughs> ก็ว่าไปปะลุงเอ้ย
ราชงาน ได้มาจะเล็กหน่อยโหเมียน
เงินผู้นั้นปอนผู้นี้ปอน เงินเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่โฮมโฮมเก่ง เฮาก็คือว่าหั้นแหละปะลุงเอ้ยถ้าแม่ออกแล้วก็แล้วแล้วเป็นหลานเนาะ
ออกกัน ได้ก็
อย่าให้เช็ดน้ำหูน้ำตาเศร้า
มันเป็นมาแนวนี้แหละ เท่าใดก็ว่าบ่เป็นแลเสียแหละ
เสียแหละ
แม่นหั้นแหละชีวิตคนเลย เงินหาใหม่ก็ได้บ่ตายหาใหม่เงิน
สิพาแบบจักเท่าใด หลายปานใดก็แม่นได้หาแหล้ว
จังได้ก็ลาแหละป้าลุงครับขอบบุญขอบคุณสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาเป็นกำลังใจเนาะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ก็ขอเบิดสุขุสุคนอย่าดราม่ากับคลิปนี้เนาะ
ง่วงเหงาเบิดมื้อแล้วมื้อนี้
จนติดต่อได้พุ่นเลยเนาะ อีต้นแต่หลานป้าลุงเอ้ยอีต้นแต่น้องจันนั่นแหละ กินข้าวสองสามคำหนึ่ง กินบ่ลง เบิ่งลูกเบิ่ง